สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยนี่เลยนะครับเราจะไฮไลท์คนที่ได้คะแนนมากกว่าเกณฑ์ คนที่ได้คะแนนต่ำกว่าเกณฑ์นะครับก็สีแดงนะครับหรือว่าคะแนนคาบเส้นเลยสีเหลืองนะครับผม มีวิธีการทำก็ง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอย้อนกลับให้หมดเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับผมให้เราไฮไลท์ส่วนที่เราต้องการทำ ผมก็จะไฮไลท์ตรงคะแนนของนักเรียนตรงนี้เนาะตัวอย่างข้อมูลของผมนะครับ เมื่อผมไฮไลท์แล้วนะครับผมก็จะมาที่เมนู ไอ้ตรงนี้เราอยู่ Home ถูกต้องแล้วนะครับผมมาที่เครื่องมือ Conditional Formatting นะครับผมตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับ โอเคผมก็จะคลิกเลยนะครับ drop down ลงมาปุ๊บ เดี๋ยวเราจะอยู่ที่ตัว Highlight Cell Rule กันนะครับเพราะว่าเขาจัดเตรียมเครื่องมือมาให้เราเนี่ยค่อนข้างจะครบแล้วนะครับผม เครื่องมือแรกนะครับ Greater Than นะครับผมก็คือ ต้องการไฮไลท์คนที่คะแนนมากกว่าเกณฑ์มากกว่าอยู่ระดับปลอดภัยนะครับก็ใช้มากกว่าก็ใช้ greater than ตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็คลิกเลยนะครับปึ๊บ เขาก็จะให้เราใส่ค่าที่เราต้องการกำหนดนะครับอย่างเช่นผมใส่ ถ้าใครคะแนนที่มากกว่า 20 เนี่ยอยู่ในโซนปลอดภัยแล้วผมให้เป็นสีเขียวนะครับผมก็กรอก 20 ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีเป็น default ไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสีแดงนะครับเติมสีลงไปใน fill แล้วก็ตัวหนังสือสีด้วยนะครับผมกับ พวก text อย่างเดียวนะครับอย่างนี้เป็น text อย่างเดียวนะครับผมกับ custom เองเลยก็ได้นะครับผม custom เองเลยก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะใส่ของ default เนาะ มากกว่า 20 อยู่ในโซนปลอดภัยผมใส่สีเขียวแล้วกันนะครับให้สื่อความหมายหน่อยนะครับผมกดโอเค เรียบร้อยไป1นะครับผมกราฟชัดมากกว่านะครับมากกว่าต่อไป ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับผมสมมุติผมตัดคะแนนที่15นะครับผมก็มาที่เครื่องมือ Conditional Formatting อีกเลยนะครับผม Highlight Cell Rule เหมือนเดิมนะครับผม Less than เห็นไหมฮะน้อยกว่าเกณฑ์นะครับน้อยกว่าเท่าไหร่นะครับผม สมมุติผมตัดที่15ผมใส่15คนที่ต่ำกว่า14ก็จะต้องถูกไฮไลท์สีแดง อันนี้เป็น default ถูกต้องอยู่แล้วนะครับผมกดโอเค ปึ๊บ อีกอันนึงนะครับสมมติใครที่คาบเส้นเลยนะครับผมสมมติผมตัดที่15ใครที่เท่ากับ15นะครับผม ก็มาที่เครื่องมือ Conditional Formatting เหมือนเดิมนะครับผม Highlight Cell Rule นะครับเราจะใช้ตัว equal to ตัวนี้นะครับก็คือเท่ากับเท่ากับนะครับผมหรือใครมีข้อมูลที่แบบว่าอยากให้มันเป็นแบบระหว่างช่วงคะแนน16ถึง20ใช้เป็น between อย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็คือระหว่างนะครับ เราจะสำหรับนี้คาบเส้นเนาะเราใช้ equal to ตัวนี้นะครับผมปึ๊บ ผมตัดที่ 10 15 นะครับผมให้เป็นสีเหลือง yellow ผมก็กดโอเค ปึ๊บ ทีนี้เราก็จะดูข้อมูลง่ายขึ้นแล้วว่า เอ๊ะ นายคนนี้สีแดงเยอะ แสดงว่าคะแนนเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์นะครับผม หรือว่า อ๋อ นายคนนี้สีเขียว โอเค อยู่ในโซนปลอดภัยนะครับ หรือว่าวิชานี้ทำไมถึงแดงตลอดเลย ได้คะแนนน้อยตกกันหมดเลยนะครับผม แต่ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราใส่ Icon อีกนิดนึงนะครับผม Icon อีกนิดนึง ผมก็ไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับผม มาที่เครื่องมือเดิมเลยนะครับ Conditional Formatting นะครับผม ทันผมอยู่เนาะ ผมมาที่ Icon Set นะครับผม ของเราเนี่ยมันมีสีนะครับ มันมีสีขาวด้วยที่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับ ผมก็จะใส่ตัว Icon ตัวนี้ หรือถ้าท่านใดอยากใส่แบบนี้ก็ได้นะครับผม เขียวโอเค ถูกต้องนะครับผม ก็ใช้ให้เหมาะกับข้อมูลของเรานะครับผม จะเป็น เหมือนไอสัญลักษณ์สัญญาณโทรศัพท์อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ใส่ให้สื่อความหมายกับงานของเรานะครับ นี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะ auto ให้เราอยู่แล้ว ของผมผมก็จะใส่ตัวนี้นะครับ มี 4 arrow เนี่ย ปุ๊บ โอเค ทีนี้เราก็จะดูง่ายขึ้นนะครับผม เหมือนมี Icon มีลูกเล่นนิดหน่อยนะครับผม ก็จบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม เป็นไงครับ ผมไปไวเกินไปไหม คอมเมนต์ติชมได้ที่ด้านล่างนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ จะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมจะนำไป apply นำไปประยุกต์ใช้กับงานของทุกท่านนะครับ ผมจะได้การทำงานเราเนี่ยจะได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะได้เห็นพวกนี้แหละนะครับ อ๋อ ดูง่ายขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับผม สวัสดีครับ